สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ถือว่าหมอขอ รายการที่จะทำให้คุณผู้ชม รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับโรคต่างๆ รวมถึงวิธีการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงขึ้นได้ภายใน 5 นาทีครับผม คุณผู้ชมทราบไหมครับว่า หัวใจและหลอดเลือดของเราเนี่ยอาจทำงานผิดปกติได้ ถ้าขาดสารอาหารประเภท Omega 3 เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับสารอาหารประเภท Omega 3 ว่ามีความจำเป็นอย่างไรต่อหลอดเลือดและหัวใจของเราครับ ตอนนี้หมอมิ้นพร้อมที่จะดูแลหัวใจทุกคนแล้วครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หมอจะมาเล่าเกี่ยวกับในเรื่องของ Omega 3 นะคะสำหรับ Omega 3 นี้ถือว่าเป็นกรดไขมันชนิดที่ไม่อิ่มตัวนะคะ ที่มีประโยชน์กับร่างกายของเราค่ะ Omega 3 นั้นเนี่ยเราจะมีกรดไขมันตัวที่เด่นๆเป็น หลักๆ 2 ตัวนะคะ ก็คือตัว EPA กับตัว DHA ค่ะสำหรับตัว EPA นั้นจะเป็นกรดไขมันที่เด่นในเรื่องของการบำรุงหลอดเลือดแล้วก็หัวใจนะคะ ส่วนตัว DHA นั้นเป็นกรดไขมัน Omega 3 ชนิดที่เด่นในเรื่องของการบำรุงสมองแล้วก็จอประสาทตาค่ะสำหรับ Omega 3 นั้นนะคะ เป็นกรดไขมันที่ร่างกายของเราไม่ได้สามารถสร้างขึ้นเองได้นะคะ เลยจำเป็นที่จะต้องรับประทานจากภายนอกค่ะสำหรับ Omega 3 นั้นก็มีคุณสมบัติในการต่อต้านในเรื่องของอนุมูลอิสระนะคะ มีเรื่องของลดการอักเสบค่ะ แล้วก็ยังช่วยบำรุงในเรื่องของหลอดเลือดนะคะ แล้วก็หัวใจนะคะ รวมถึงบำรุงสมองแล้วก็จอประสาทตาด้วยค่ะ สำหรับ Omega 3 นั้นนะคะ เราพบได้หลักๆเลยคือในปลาทะเลน้ำลึกค่ะ หรือว่าน้ำมันปลาที่เรารู้จักกันนะคะ นอกจากนี้แล้วถ้าในฝั่งของพืชเราก็ยังสามารถพบได้ในพวกเมล็ด flaxseed นะคะ หรือว่าถั่วที่ชื่อว่าถั่วดาวอินคาที่พบ Omega 3 ได้เยอะค่ะ จริงๆตัว Omega 3 เนี่ยทุกคนสามารถรับประทานได้นะคะ เนื่องจากว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายของเรามากๆเลยค่ะ ถ้าให้พูดถึงโดสเนี่ยในกลุ่มคนทั่วไปที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวนะคะ แต่ว่าอยากทานเพื่อบำรุงเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงเนี่ยนะคะ หมอแนะนำปริมาณ 500 มิลลิกรัมต่อวันค่ะ แต่ถ้าหากว่ามีในเรื่องของโรคหัวใจนะคะ มีโรคประจำตัวเนี่ยแนะนำโดสวันละ 1,000 มิลลิกรัมค่ะ แต่ถ้าหากว่ามีในเรื่องของไขมันไตรกลีเซอไรด์สูงนะคะ สามารถทานได้วันละ 2,000 ถึง 4,000 มิลลิกรัมต่อวันค่ะการหาน้ำมันปลาที่มี Omega 3 ดีๆนั้นนะคะ หมออยากจะแนะนำเทคนิคการเลือกก็คือให้เลือกจากแหล่งผลิตที่สกัดมาจากปลาทะเลน้ำลึกค่ะ ถ้าเราเลือกในแหล่งที่มีปลานะคะ ในฝั่งของประเทศที่มีอากาศหนาวหรือประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยนะคะ ก็จะพบว่ามีปริมาณ Omega 3 สูงนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีปริมาณของโลหะหนักที่ น้อยเป็นพิเศษด้วยจึงทำให้ร่างกายของเราเนี่ยปลอดภัยเมื่อเราต้องทานเป็นระยะเวลานานด้วยค่ะ นอกจากนี้แล้วยังมีในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ ในเรื่องของเม็ดค่ะ ถ้าหากว่าเราสามารถเลือกในรูปแบบที่เป็นเม็ดแคปซูลนิ่มนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถดูดซึมได้ดียิ่งขึ้นค่ะสำหรับคนที่ต้องกินปริมาณ Omega 3 สูงๆนั้นนะคะ หมอแนะนำให้เลือกสารสกัดที่มีความเข้มข้นค่ะ อย่างในน้ำมันปลาบางรุ่นหรือบางยี่ห้อนะคะ สามารถสกัดได้มาในปริมาณ EPA ที่เข้มข้นถึง 35% นะคะ ส่วนตัว DHA ก็สามารถเข้มข้นถึง 25% ซึ่งก็จะทำให้เราไม่ต้องทานหลายๆเม็ดนะคะทำให้สะดวกต่อการทานมากขึ้นด้วยค่ะสำหรับตัวน้ำมันปลาหรือ Fish Oil นะคะ ก็มีประโยชน์ในเรื่องของการบำรุงระบบหัวใจและหลอดเลือดนะคะ บำรุงสมอง บำรุงจอประสาทตาค่ะ ก็เป็นสารสำคัญที่อยากแนะนำให้ทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะมีโรคหรือว่าไม่มีโรคสามารถรับประทานเพื่อบำรุงร่างกายได้นะคะ ถือว่าหมอขอนะคะ
ตอนนี้เราก็รู้วิธีการเลือกน้ำมันปลาที่ถูกต้องและมีคุณภาพไปแล้วนะครับ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่เป็นการพลาดสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพครับ ถือว่าหมอขอ สวัสดีครับ
MEGA We care.